เรียกว่าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพร้อมขนาดนี้ไปชมโชว์แรกกันเลยดีกว่านะครับ และนี่คือโชว์สุดพิเศษขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับซอนญ่าและลูกหมี
อย่าหาว่าฉันสอนนะเธอ เวลาใครจะมาให้เธอ สิ่งไหนมันอันตรายหาคนจริงใจไม่ค่อยมีนะเธอ อย่างเธอคงจะดูไม่ออกคนไหนที่จะเข้ามาหลอกเอางี้เพื่อความปลอดภัยใครอันตรายนั้นเดี๋ยวฉันบอกคนนั้นเขาแค่มาอ่อยดูแรงไปหน่อยฉันว่าไม่โอเคคนนั้นเขาแค่ไม่หยอกอย่างเงี้ยตลอดฉันว่าไม่โอเคคนนั้นก็ดูน่ากลัวเห็นคุยไปทั่วฉันว่าไม่โอเคคนไหนก็อันตรายจะคบทำไมไม่โอเคก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงแค่ห่วงเธอนิดหน่อยก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงแค่ห่วงเธอเล็กน้อยต้องระวังและคบใครแค่เชื่อใจแล้วทำไมดูแลคนที่จริงใจก็ฉันไง เธอชอบคนที่จริงใจก็ฉันไง อย่าคิดว่าฉันหึงนะเธอ คืนนี้นะจะคอยห้ามเธอ ในฐานะเพื่อนจริงๆให้ฉันทอดทิ้งคงไม่ได้นะเธอ อย่างเธอคงจะดูไม่ออกคนไหนที่จะเข้ามาหลอกเอางี้เพื่อความปลอดภัยไม่ต้องมีใครยกเว้นฉันหรอกคนนั้นเขาแค่มาอ่อยดูแรงไปหน่อยฉันว่าไม่โอเคคนนั้นเขาแค่ไม่หยอกอย่างเงี้ยตลอดฉันว่าไม่โอเคคนนั้นก็ดูน่ากลัวเห็นคุยไปทั่วฉันว่าไม่โอเคคนไหนก็อันตรายจะคบทำไมไม่โอเคก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงแค่ห่วงเธอนิดหน่อยก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงแค่ห่วงเธอเล็กน้อยต้องระวังและคบใครแค่เชื่อใจแล้วทำไมดูแลคนที่จริงใจก็ฉันไง ก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงแค่ห่วงเธอนิดหน่อยก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงแค่ห่วงเธอ ต้องระวังเรื่องของใครเธอเสียใจแล้วทำไงดูแล้วคนที่จริงใจก็ฉันไง อ้าอ้า อ้าอ้า อ้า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  อ้า อ้า เธอชอบคนที่จริงใจก็ฉันไง
โอเคนะครับ เอาล่ะ พื้นที่ว่างใจเราพูดคุยเรื่องเนื้อหาไปแล้ว จะไม่ลองให้ฟังมันก็จะกระไรอยู่ถูกไหมจ๊ะได้เลยจ๋าเดี๋ยวจะมีโชว์เพลงนี้ให้เราได้ดูกันด้วย ลูกหมีสัญญาพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ทุกคนน่าจะพร้อมแน่นอนงั้นไปฟังเพลงนี้กัน พื้นที่วางใจจากซอนญ่าและลูกหมี
热烈掌声送给我们的。
อยู่ข้างกันมานานตั้งเท่าไร นับนิ้วก็คงไม่พอ อยู่ตัวติดกันจนแยกไม่ออก จนเหมือนเราไม่ใช่เพื่อนกัน มันก็เริ่มแปลกใจที่มันเริ่มแปลกไปคิดกับเธอไปไกลเริ่มไม่เหมือนเดิมก็ไม่รู้อะไรที่มันคอยเอาใจใจมันคอยเอาไปชอบคิดถึงเธอคิดว่าฉันนั้นควรบอกหรือว่าฉันไม่ควรบอกว่าไม่ได้อยากเป็นเพื่อนเธอ พื้นที่ว่างใจยกให้เธอ วางใจเอาไว้เพียงเธอคนนี้เป็นที่สุดท้ายยกให้เธอหมดทั้งหัวใจ จะไม่ใช่เธอฉันก็คงไม่ได้ไปรักใครรู้ตัวบ้างไหมใครน่ะหึงเธอรู้ตัวบ้างไหมใครน่ะห่วงเธอรู้ตัวบ้างไหมใครน่ะห่วงเธอรู้บ้างหรือเปล่ารู้บ้างหรือเปล่ารู้ตัวบ้างไหมใครน่ะน้อยใจรู้ตัวบ้างไหมใครน่ะเปลี่ยนไปพื้นที่วางใจ ยกให้เธอไป 'Cause I love you ไม่อยากให้เธอห่างหายไกลกัน ยิ่งนึกแล้วใจยิ่งสั่น อยากให้เป็นเธออยู่ข้างเคียงกัน ก็ฉันรักเธอไม่ใช่ใครมันก็เริ่มแปลกใจที่มันเริ่มแปลกไปคิดกับเธอไปไกลเริ่มไม่เหมือนเดิมก็ไม่รู้อะไรที่มันคอยเอาใจ ใจมันคอยอยากไปชอบคิดถึงเธอคิดว่าฉันนั้นควรบอกหรือว่าฉันไม่ควรบอกว่าไม่ได้อยากเป็นเพื่อนเธอ พื้นที่ว่างใจยกให้เธอ วางใจเอาไว้ที่เธอคนนี้เป็นที่สุดท้ายยกให้เธอหมดทั้งหัวใจ ถ้าไม่ใช่เธอฉันก็คงไม่ได้ไปรักใคร พื้นที่ว่างใจยกให้เธอ ให้เธอหมดทั้งหัวใจ ถ้าไม่ใช่เธอฉันก็คงไม่ได้ไปรักใคร รู้ตัวบ้างไหมใครน่ะหึงเธอ รู้ตัวบ้างไหมใครน่ะห่วงเธอ รู้ตัวบ้างไหมใครน่ะห่วงเธอ รู้บ้างหรือเปล่า รู้บ้างหรือเปล่า รู้ตัวบ้างไหมใครน่ะน้อยใจ รู้ตัวบ้างไหมใครน่ะเปลี่ยนไปพื้นที่ว่างใจ ยกให้เธอไป 'Cause I love you ก็อยากให้เป็น เธอ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยนะครับให้กับลูกหมีและซอนญ่า